HEALTHITUDE บทที่ 12 ชีวิตประจำวันกับสารเคมี
ตอนที่ 2
การรับสารพิษระดับต่ำต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน เมื่อก่อนสมัยหมอเป็นนักเรียนแพทย์ หมอเรียนเรื่องสารพิษแยกเป็นแต่ละตัวเช่น สารตะกั่วมีพิษต่อร่างกายใน 3 ระบบหลักคือ เม็ดเลือด สมอง และกระดูก โดยระดับการเกิดพิษคือระดับในเลือดที่สูงกว่า 25 ต้องท่องว่าสารปรอททำให้เกิดโรคมินามาตะ แคดเมียมทำให้เกิดโรคอิไตอิไตเป็นต้น แต่หลังจากมาเรียนสมุทัยเวชศาสตร์ เขาสอนให้มองสารพิษมุมใหม่หมดเลยครับ เช่นเรื่องสารตะกั่ว ก็มีหลายงานวิจัยออกมาบอกว่าที่จริงไม่มีระดับที่ปลอดภัยที่ร่างกายรับได้นะ แค่สูงกว่า 10 ในคนท้องก็มีผลกับ IQ ของเด็ก หรือสูงกว่า 5 ในเด็กก็ไม่ปลอดภัยแล้ว ความจริงแล้วการรับสารพิษชนิดอื่น ก็ไม่มีระดับที่ปลอดภัยทั้งนั้นแหละครับ พอหลายชนิดมารวมกัน ร่างกายเรามันก็ไม่ได้แยกแยะได้นะครับ เรามีระบบการขับสารพิษอยู่แค่ชุดเดียว มีตับแค่อันเดียว เวลาสารพิษมันเข้ามาอยู่ในร่างกายเรา ก็ไม่อาจจะสามารถคิดคำนวณเป็นตัวเลขตรงไปตรงมาได้หรอกครับว่า1บวก1จะเท่ากับ2 มันอาจจะส่งเสริมทวีความรุนแรงเป็น 3 เท่า เป็น 10 เท่า หรือเป็น100เท่าพันเท่าก็ยังได้ เราเรียกว่าการส่งผลเสียร่วม ระบบการขับสารพิษ สมมุตินะครับ เช้านี้เราตื่นมา เรากลายเป็นดาราดัง และวันนี้เรามีฉากสำคัญต้องใช้ชีวิตอยู่ริมถนน ใจกลางถนนสีลมซึ่งรถติดตลอดวัน สิ่งที่เราได้รับเป็นของกำนัลคือเราก็อาจจะมีโอกาสสูดควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ รวมกันได้ประมาณ 1 มิลลิกรัม ซึ่งโดยปกติแล้วร่างกายของเราจะขับสารตะกั่วออกทางไตได้ปริมาณวันละ 35 ไมโครกรัมต่อวัน ดังนั้นก็แปลว่าเราจะต้องใช้เวลาประมาณ 1 เดือนเต็มๆ ในการที่ร่างกายจะขับสารตะกั่วที่รับมาในวันนั้นออกได้หมด ซึ่งในความจริงแล้วมันไม่สามารถออกไปได้หมด เพราะเราทราบว่าประมาณ 10% ของมันเนี่ยเข้าไปซ่อนในเนื้อเยื่ออื่นได้ เช่นตับไตและระบบประสาท และอวัยวะที่มันสามารถสะสมได้ในปริมาณมากที่สุดก็คือกระดูก ซึ่งถ้ามันเข้าไปสะสมได้ในกระดูกแล้วเนี่ยมันก็อาจจะอยู่กับเราได้นานถึง 20-30 ปี และแต่ละวันร่างกายสามารถขับของเสียที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย และสารพิษที่รับเข้ามาจากสิ่งแวดล้อม ทั้งที่ได้รับจากการหายใจเข้ามา การรับประทานอาหารหรือน้ำดื่ม หรือแม้แต่กระทั่งการซึมเข้าทางผิวหนัง โดยของเสียทั้งหมดสามารถขับออกจากร่างกายได้ 6 ช่องทางได้แก่ ตับ ไต ปอด ลำไส้ใหญ่ ผิวหนัง และระบบน้ำเหลือง โดยอวัยวะหลักที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือตับ ซึ่ง liver detoxification เป็นกระบวนการที่ต้องการสารอาหารและวิตามินหลากหลายชนิดในปริมาณที่สูงมากน้อยต่างกัน ขึ้นกับปริมาณสารพิษที่เรารับเข้ามา ดังนั้นปริมาณสารพิษจึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเราต้องใช้วิตามินบางชนิดสูงกว่าระดับที่แนะนำต่อวันโดยทั่วไป ดังนั้นเราควรมองปัญหาการรับสารพิษให้กว้างขึ้นกว่าเมื่อก่อน จากการมองค่าความเป็นพิษของสารพิษเป็นตัวๆว่าสามารถก่ออาการเฉพาะในระบบใดได้บ้าง ที่ระดับความเป็นพิษเท่านั้นเท่านี้ แต่ให้เปลี่ยนมาเป็นการมองภาพการรับสารพิษสะสมรวมทั้งหมด ซึ่งก็แตกต่างกันในแต่ละบุคคล การที่ฉลากบอกว่าปลอดภัยในปริมาณน้อย จงพึงระลึกไว้เสมอว่าเขาทดลองใช้แค่สารชนิดเดียว และวัดระดับที่ก่ออาการได้ เพราะในคนปกติรับเข้าก็ขับออกได้ทัน แต่ในชีวิตจริงล่ะครับ เรารับสารพิษจากหลายแหล่ง ปริมาณน้อยก็กลายเป็นปริมาณมากได้ การที่รับติดต่อกันทุกวันนาน 30-40 ปี มันก็สะสมก่อโรคได้ แล้วทุกอย่างก็ต้องร่วมกันใช้ระบบการขับของเสียเดียวกันนี่แหละ ในร่างกายของเรา ในบางกลไกที่จำเป็นต้องใช้เอนไซม์บางชนิด ซึ่งพันธุกรรมของบางคนก็อาจสังเคราะห์ได้น้อยกว่าอีกคนนึง หรือบางกลไกอาจจะต้องใช้วิตามินบางชนิดเพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็บังเอิญไม่ชอบหรือหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารกลุ่มที่มีวิตามินชนิดนั้นมากเพียงพอ ก็อาจจะทำให้เกิดคอขวดในบางกลไกของระบบการขับของเสียปกติขึ้น จนนำไปสู่การสะสมคั่งค้างของสารพิษในร่างกาย นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเรารับสารพิษมาเท่ากันกับเพื่อน แต่ขับออกได้ไม่เท่ากัน ทำไมสารพิษถึงก่อโรคกับบางคนไม่ใช่กับทุกคน สารพิษที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองในแต่ละวันก็ถือเป็นภาระ ต้องนำมาคิดรวมด้วยนะครับ ทั้งของเสียจากกระบวนการย่อยอาหาร การสังเคราะห์โปรตีน เอนไซม์จากการทำงานของฮอร์โมน ก็เกิดของเสียทั้งกรดและโปรตีน การต่อสู้กันระหว่างเม็ดเลือดขาวและเชื้อโรค หรือแม้แต่การออกกำลังกาย ก็ผลิตกรดแลคติกที่ร่างกายต้องกำจัดออก คนที่ระบบเผาผลาญไม่ดีเป็นโรคเรื้อรัง หรือมีการติดเชื้อก็จะมีการผลิตของเสียจากภายในร่างกายในแต่ละวันเยอะกว่าคนอื่น ซึ่งก็มักจะไวต่อสารพิษภายนอกได้มากกว่า ความเครียดก็ทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนและสารสื่อประสาทมากขึ้น ซึ่งเป็นภาระให้ระบบการขับของเสียของร่างกายต้องกำจัดออก คนที่เครียดเรื้อรัง อดนอนเรื้อรัง นอนไม่ดีสารพิษสะสมในแต่ละวันก็อาจจะเหลือค้างกำจัดออกได้ไม่หมด ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีทั้งคนในครอบครัวและที่ทำงาน หรือที่เราเรียกว่า toxic relationship รวมไปถึงความคิดหรือทัศนคติทางด้านลบ หรือที่เราเรียกว่า negative thought การมองโลกในแง่ร้าย ทุกอย่างมีการผลิตสารเคมีทั้งหมดครับ ซึ่งร่างกายจะต้องขับออกแทบทั้งนั้น พอเรารู้อย่างนี้เราก็จะสามารถประเมินเบื้องต้นได้ว่าวันนี้เราพร้อมลุยแค่ไหน ทั้งในที่ประชุมหรือในฟิตเนส เช่นเมื่อคืนเรานอนไม่ค่อยดีเลย วันนี้หลีกเลี่ยงการปะทะอารมณ์หน่อยดีกว่า กินให้ดีหน่อยจะได้ไม่เพิ่มสารพิษเยอะ หรือออกกำลังกายเบาๆหน่อยจะได้ไม่เจ็บมาก ที่พูดมาทั้งหมด หมอไม่ได้จะให้ไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำนะครับ แค่อยากให้ตระหนักรู้ถึงข้อจำกัดของร่างกายในการขับสารพิษ จะได้สามารถประเมินสารพิษรวมในแต่ละวันเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง พอรู้แล้วก็จะระวังมากขึ้นโดยอัตโนมัติ รู้แหละว่าเราจะต้องสัมผัส รู้ว่าหลีกเลี่ยงทั้งหมดไม่ได้ แต่การได้เห็นภาพรวมมากขึ้น เข้าใจกลไกของร่างกายมากขึ้น ก็จะเห็นใจเครื่องยนต์ในร่างกายของเรามากขึ้น และก็มีแนวโน้มที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลถึงตัวเลือกการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆทุกอย่าง ทั้งการหยิบสารอาหารอะไรเข้าปาก การให้ร่างกายได้พักผ่อน และการปล่อยวางความคิด เพื่อให้จิตใจได้พักผ่อน ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพียงเท่านี้เราก็จะมีสุขภาพที่ดีสดชื่นทั้งร่างกายจิตใจแจ่มใส มีความสุขกับปัจจุบันและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนครับ True Wellness
ถ้าชอบฝากกดติดตามกดแชร์นะคะ